สวัสดีครับ สวัสดีครับท่านผู้ชมที่รักและก็เอฟซีที่คิดฮอดคิดถึงทุกๆ ท่านครับพี่น้อง หลังจากผมกลับมาจากจังหวัดฉะเชิงเทรา พาลูกพาหลานไปซื้อรถมือสองนะครับ ผมลงมานา ผมลงมานาท่านผู้ชม ลงมาถึงนา โอ้ย มีเสียงรถแล่นนำก้น ผมลงมานากำลังว่าสิแวะลงนาพอดีกับลูกโทรบอก ลูกโทรบอกว่า หมูออกลูกว่ะ พอดี ผมมาฮอดนาพอดี มาถึงนาพอดี ย่างบัดนี้ เอามาฮอดนา อันนี้ทางมานาครับพี่น้อง ทางแวะลง เดี๋ยวสิถ่ายย้อนหลังกลับทางหลังให้มัน อันนี้เป็นซอยแตงทองท่านผู้ชม อันนี้เป็นทางดำ อันนี้เป็นป้ายซอย เดี๋ยวแล้วย่างไกลมาโพด เดี๋ยวกลับมาอีก อันนี้มีทางเข้ามา ก็สิมีป้ายโครงการนะครับ อันนี้เป็นเริ่มต้นซอยแตงทอง หน้าก็มีป้ายชื่ออังสุมาลินฟาร์มแพะนะครับ ผมเลี้ยงหมูบ่มีคอกเลย เลี้ยงหมูบ่มีคอกท่านผู้ชม เป็นเลี้ยงหมู หมูแคระหมูไทยน้อยนะ หมูไทยโบราณ อยู่ฟาร์มแพะ พอดีเพิ่นเห็นเจ้าของมา เพิ่นแล่นมาลัดหน่อยๆ แพะน้อย อยู่ไฮ่อยู่นาท่านผู้ชม ลงมานา ลงมานามา ได้ยินว่าหมูออกลูกก็สิมารีวิวให้ท่านผู้ชมได้เบิ่งกัน เพราะว่าผมก็เคยบอกกับท่านผู้ชมแล้ว อันนี้คอกแพะ ว่าคันหมูออกลูกเสียนะ ผมไปอยู่ประมาณ 4-5 มื้อนะครับ บ่ได้ลงคลิปหลายมื้อเติบ อันนี้แพะ เห็นเจ้าของมายืนถ่าสะลอสะแล อันนี้เถียงนา เถียงนาหม่องอยู่หม่องเซา เฝ้าแพะ ตัวนั้นเป็นเฮือนหลาน ที่ผมเคยรีวิวรถเกี่ยวข้าวให้เบิ่งเด้อ มีรถเกี่ยวข้าวท่านผู้ชม ผมเคยรีวิวรถเกี่ยวข้าวให้เบิ่งนะครับ นี่มานา แล้วเปิดประตูเข้าเถียงก่อนมัน เปิดประตูก่อน เสียงดัง เดี๋ยวปิดประตูก่อน ก่อนสิปิดบ่แม่นหยังดอกท่านผู้ชม ย่านหมดเวลา ย่านหมดเวลาแพะมันออกมา แพะมันออกมามันก็ย่านแล่นออกมาทางหนทางนะ อันนี้เป็นประตูอีกประตูหนึ่ง เดี๋ยวไปเดี๋ยวสิพาท่านผู้ชมไปเบิ่งหมู ไปเบิ่งลูกหมู โอ้ ไก่เห็นเจ้าของมาหลายเด้อท่านผู้ชม ไก่ ไผอยากกินต้มไก่ก็มาเล่นนำหมอลำเทิ่งเด้อ ไก่หลายเด้ ไก่นี่ซ้ำพอต้มนี่ ห้วย บ่แม่นสิมีเป็นซาวพุ้นบ่ เดี๋ยวเราจะไก่ รถมันนี่ลูกชายเพิ่นคือสิบ่ได้ไปใส่รถจอดอยู่ รถนี่เลย ไก่หลายๆ เลยท่านผู้ชม มันแล่นลงก่อน มันเห็นคนมา มันว่าสิได้กินเหยื่อ อีกสักครู่สักค่อยกิน นี่รุ่นนี้ท่านผู้ชม รุ่นพอดีเข้าหม้อนะครับ หลายเลย มีหลายๆ กำลังโดดลงมาจากข้างใน เดี๋ยวผมสิพาท่านผู้ชมไปเบิ่งหมู หมูมันอยู่ทางหลังส่วนมาก อันนี้มาทางหลังนี่ท่านผู้ชม มันสิเป็นบ่อเลี้ยงกบอันนี้ ผมเฮ็ดหม่องไว้ เดี๋ยวมึง โอ้ เดี๋ยวก่อน เดี๋ยวเลย กลับมาแป๊บหนึ่งก่อน เดี๋ยวจะฟ้าวกลับมาเปิดน้ำลงบ่อกบก่อน ย่านน้ำมันแห้ง อันนี้ไก่รุ่นนี่หลายท่านผู้ชม รุ่นนี้มีหลายหลาย เดี๋ยวผมมาเปิดน้ำก่อน นี่ แล้วเรากดหยาบหยาบหยาบ เปิดน้ำก่อน เดี๋ยวพา บ่มีตั้งแต่อันนั้นเด้ เดี๋ยวก่อนสิไปเบิ่งลูกหมู ก็มีกระต่ายนะครับ มีกระต่ายตัวนี้เอาเขามาผสมพันธุ์ เป็นตัวแม่ตัวข้างหลัง มานี่อันซุ่มนี่ลูกเพิ่น แต่ว่าลูกตัวใหญ่ล่ะนะครับ ยืนหน้าพอวอแพ้แว่อยู่ในกรง อันนี้กระต่ายท่านผู้ชม มีลูกสามตัว ธรรมดาลูกมันสี่ตัวนะ มันออกมาตัวหนึ่งก็เสียใส่ จักมันออกไปใส่ จังว่าผมได้ไปเฮ็ดโครงมันใหม่ คอกมันใหม่นะครับ อ่ะ ที่นี่ พาท่านผู้ชม มาคอกกบแล้วก็สิ เดี๋ยวพาท่านผู้ชมไปเบิ่งหมู ตอนนี้ผมกำลังเปล่งน้ำใส่บ่อกบอยู่ เดี๋ยวเด้อ ลงกัน มันเป็นผักท่านผู้ชม ทางออกทางเข้าทางขึ้นทางลง นี่ ตอนนี้ ผมเปล่งน้ำลงบ่อนี่ บ่อนี่น้ำมันสิแห้ง เห็นกบบ่วะ เห็นอยู่แต่ว่าตัวมันใหญ่ เป็นแดงๆๆๆหน่อยๆ เห็นบ่ อันนี้เป็นบ่อกบ เพราะว่าเอาลูกนำพ่อใหญ่งัดมาเลี้ยง นี่เต้นมา เห็นคนมานี่ ตัวนี้หน่อยดอกกำลัง หัวเขียวนี่แหละนะครับ อันนี้อีกบ่อหนึ่งนะครับ เป็นบ่อกบ เฮ็ดเอาอันกระเบื้อง เห็นคนมาเต็มแจ๊บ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  ผมเฮ็ดไว้พอได้กินซื่อดอกท่านผู้ชม คันยามมันตัวใหญ่แล้วคือจะกินต้มกบนำหมอลำเทิ่งก็มา มาเล่นนำหมอลำเทิ่งก็ได้นะครับ อยู่ไฮ่อยู่นา บัดทีนี้มาหาหมู ลูกโทรไปบอกว่าหมูออกลูก หมูตัวบักใหญ่ได้ลูกสองตัว ใช่ล่ะ โอ้ พูด แม่นตัวแม่นั่นอยู่ข้างใน อันนี้ตัวผู้ เดี๋ยวไปขึ้นข้างใน ขึ้นข้างพี้ก่อน แพะเลี้ยวเห็นแพะก็อยากมาเล่นนำ ฮ้องแม่แม่อยู่ เดี๋ยว โอ้ย สิเห็นบ่เนาะท่านผู้ชม มันก็อยู่ในแฮงแท้ เดี๋ยว เด้อ ไหนล่ะลูกเธอไปไหนล่ะ ฮะ ใส่ลูกเธอ ตัว โอ้โห พุ่น พุ่น ท่านผู้ชม อยู่ในพุ่น พุ่น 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 เห็นปะ เดี๋ยวเอา ลูกสองตัว อยู่ใน ออกมาแม่ ออกมาแม่ อันนี้แม่เพิ่น ตัวแม่เพิ่นหนาอยู่ มันตัวแม่ ตัวแม่กับตัวใหญ่อยู่เด้ แต่ว่าคือได้ลูกหน่อยตัวแฮง เป็นหยังคือลูกบ่ดก ฮะ คือลูกบ่ดกแท้ คือลูกหน่อยแท้ ลูกบ่หลาย ลูกไม่เยอะเลย มีลูกนิดเดียว อันลูกกำลังแล่นออกมา เพิ่นเห็น นั่นๆๆ กำลังมา มาแล้ว เห็นแม่มันติง ตัวน้อยๆหนึ่งลูกคนแม่มันโตใหญ่ บ่ทอเครื่องหูแม่ หามาฮอดแม่ก็มานอน จับได้บ่วะ ชวนได้อยู่บ่ ฮะ ชวนลุงได้อยู่ มันบ่กัดกูบ่ ฮะ ลูกเพิ่น พู้นตัวหนึ่งอยู่ในพู้น มีลูกสองตัวท่านผู้ชม มีลูกสองตัว นอนอยู่ใต้คอกแพะ เอ้ย หมู หมูอีหยังจังสิได้ลูกหน่อยแฮง มันตัวผู้ ตัวผู้อยู่เลย ตั้งหน้าใส่คน คือมันสิเฮ็ด คือมันสิทำลายคนนี่แหละ แต่ว่ามันก็ย้านคนอยู่ดอก ขนคอผึ่งซะเลย อันนี้เป็นหมูไทยโบราณท่านผู้ชม แต่พ่อแต่แม่เลี้ยงนะ แต่พ่อแต่แม่เฮาเลี้ยงนำ อยู่นำเฮือนนำซาน เลี้ยงปล่อยไว้ เขาเอิ้นหมูขี้ซี่หยังนี่ล่ะ แต่ว่าผมเห็นตัวน้อยแต่กี้ผมว่ามันสิเป็นหมูแคระ ว่ามันสิเป็นหมูแคระ ว่าสิเป็นหมูน้อย มันโมแมนซะแล้วมาเลี้ยงมาท้องแก่กี่ดิน ท้องบักง่ายหนึ่ง ผมคิดว่ายางขี่ไร่ได้ยีรอก8ตัวลูกกันนะ ลูกโทรไปบอกว่า หมูออกลูกแล้ว ได้ลูก2ตัว โอ้ยท่านผู้ชม ลูก2ตัว ว่าบ่เป็นแล้วเนาะฉะนั้นบ่ได้หลาย บ่ได้หลายตัวนั้นนอนอยู่ในบ่ออกมาเลย คือบอกมาวะ คือบอกมาให้คนเบิ่งแหน่ ออกมาให้ท่านผู้ชมดูหน่อยเร็วๆ อันนี้ก็นอนแปะแม่เลยบ้านนอนอยู่ข้างแม่ นอนอยู่ข้างแม่เสยอยู่นะครับ แต่ผมก็จะรีวิวให้ท่านผู้ชมเบิ่งไปเรื่อยๆอยู่ดอกว่าถ้า กะว่าให้มันใหญ่กว่านี้อีกนะครับ ให้มันโตซี่ใหญ่ๆแน่ก็สิ อ๋อน้ำหมูเนาะ ขนาดเขาก็ออกมาเนี่ยก็มีหัวถามสื่อนะท่านผู้ชมแต่ว่า ที่ตัวสันบ่ขายดอกมีลูก2ตัวหนึ่งเอา ออกมาทางนอกก่อนบัดนี้ เดี๋ยว มาถ่ายแพะท่านผู้ชมดูกันนี่เบิดแล้วบ่ โอ้โหผมเบบี เป็นอะไร เห็นเจ้าของมานี่ห้องท่านผู้ชมคันเจ้าของบ่อยู่กันนี่ ป้ายฟาร์ม ป้ายฟาร์มมาใช้ต้นไม้อังสุมาลินฟาร์ม ฟาร์มแพะไหมอังสุมาลินฟาร์มแพะ ในช่วงนี้บ่ได้ซื้อแม่พันธุ์บ่ได้ขายแม่พันธุ์นะครับมัน ผลิตลูกน้ำบ่ทันท่านผู้ชมว่าแต่ออกมาเนี่ยมีผู้มาถามซื้อก็ขาย ขายดีในช่วงนี้นะครับคน คันเป็นช่วงเทศกาลแห่งคักมันเดี๋ยวนี้มันได้มีตัวผู้2ตัวหนึ่ง อันนี้ก็ตัวแม่ รุ่นนี้ขาย1,000 กว่าบาทเลยท่านผู้ชมนิดหน่อยนี่ซ้ำนี่ 1,400 1,500พุ่นนี่โอ้ยจะมันเป็นตอนซ่อนอยากมีหลายๆอยู่ นี่ รุ่นหนึ่ง นะครับอันนี้มันมีตัวเถิก2ตัว นี่รุ่นยืนอยู่ทั้งยางรถ มันรุ่นนี้มี2ตัวตัวเถิกมัน ตัวผู้มี2ตัวนี่แหละเพิ่นอยู่เฮียงกัน บาง2 มื้อนี่ก็เห็น โมเมนต์ไหม5-6 มื้อเนาะก่อนผมจะไป ฉะเชิงเทราก็ เห็นเขาเจ้ามาคุ้มซื้อนำอยู่แต่ว่าก็ มันหน่อยแห้งบ่เป็นแต่จะขาย 2,000 ก็ซื้อเพิ่นนะโอ้ยสิซื้อไปเฮ็ดหยังมันบ่มีเนื้อมีหนังดอกผมว่า น้อยๆหนึง นะครับ เดี๋ยวสิขยายให้มันจะเบิ่งตัวใหญ่ <laughs> ตัวเถิกมัน เอาไว้ก็บ่มีลูกมีเต้าดอกนะ เอาไว้มันใหญ่ก่อน ที่ตนซาดมันว่าซั่นดอก ที่ตนมันเด้เนาะ เดี๋ยวนะ นั่นตัวหนึ่ง คู่มัน สองตัวมันเป็นลูกแฝดท่านผู้ชม นี่ ตัวนี้คู่ คู่บักแล่นไปว่าหั่น พู้นไปฮอดพู้นแล้ว แม่เพิ่น เป็นลูกแฝด อันนี้ก็ย่างนำดีๆ ดอก เพราะว่าเพิ่นเคยได้กินนมนำคนเด้นี่ อันแม่เพิ่นออกมา แม่เพิ่น เพิ่นออกมาแล้วบาดนี้ เพิ่นออกมา อันแม่เพิ่นอันบ่ให้กินนม แม่บ่ให้กินนมก็ให้กินนมป๋อง ให้กินนมผงนะครับ ก็เบิดหลายถุงเติบอยู่เด้ บ่แม่นสิเจ็ดแปดถุง ถุงละจักบาทวะ ถุงละ 95 บาท ถุงละ 95 บาทนี่ล่ะประมาณนี้ เบิดเป็น 10 ถุงอยู่หรอกท่านผู้ชม เบิดเป็นพันนะครับ นั่น แพะ นี่แหละมันบ่ดีแนวหนึ่งการเลี้ยงแพะ คันแม่นบ่ให้กินนมนี่ คือเฮาจำเป็นเฮาก็ต้องได้ซื้อนมผงมาให้มันกิน บาดนี้ อันนี้เพิ่น นี่เพิ่นเป็นแม่ลูกอ่อนจ้อยจ้อย เมื่อวานก็ฉีดคาโตซานให้ คาโตซานซืนนะครับ แม่นี่ก็ม่าน แม่ม่าน ชุดก่อนก็ได้สองตัว อันนี้ก็แม่สาว แม่สาวกำลังสมแล้วนะครับ ประมาณเดือนนี่แหละ นี่แพะอันนี้อยู่ประมาณจัก 9 เดือน 8 เดือน 9 เดือน แพะแม่นี่ รีวิวอันหมูให้พี่น้องได้เบิ่งจนมาฮอดแพะ เอ้า พี่น้องเบิ่งคลิปนี่แล้วก็เป็นคลิปลวงคลิปเลยแหละเนาะ ตอนแรกก็รีวิวให้ท่านพี่น้องได้เบิ่งกันนะครับ ว่าหมูออกลูก มาฮอดกระต่ายจนมาฮอดแพะ อ่ะ พี่น้องเบิ่งคลิปนี้ไปก็แม่นจั่งใดก็ฝากพี่ฝากน้องนะครับ พี่น้องกดไลค์กดแชร์กดซับสไครบ์กดติดตามช่องหมอลำเทิง มีแนวดีๆก็มาถ่ายให้ท่านผู้ชมได้เบิ่งกัน มีแนวดีๆก็เอามาให้ท่านผู้ชมได้เบิ่งคลายเครียดเนาะ ให้ท่านผู้ชมจงอยู่ดีมีแฮงเด้อพี่น้อง อยู่ดีมีแฮง ความเจ็บอย่าได้ ความไข้อย่ามี นอนหลับให้ได้เงินหมื่น นอนตื่นให้ได้เงินแสน แบมือไปให้ได้แก้วมณีโชติ พี่น้องคิดอันใด อยากได้อันใดก็ให้ได้สมตั้งอกตั้งใจไว้ครับพี่น้อง สวัสดีครับ สวัสดีครับ